เฮ้ย กราบสบายดีท่านผู้ชม <laughs> กราบสบายดี มื้อนี้วัดนี้ยังบูแต่ว่ามื้อนี้ได้ของฝากมาจาก เอฟ ซี อยู่ฝั่งไทยเนาะกะมื้อนี้สิว่าแกะเบิ่งของฝากอยู่ในกล่องสองกล่องนี้ว่า มันมีหยังแหน่อยู่ในนี่เนาะให้เกี่ยมของตัดมาแล้ว และกามานี่มานี่อึ๊บอุโอเค สบายดีทุทุเน่ทุเน่เออสบายดี โอเค อันนี้มาหน่อยเนาะที่ว่า <laughs> และก่อนเฮาสิมาแกะกล่องของขวัญก่อนอื่นหมดก็ต้องขอขอบใจอ่า เอฟ ซี ทางฝั่งไทยหลายๆเนาะที่ว่าเมตตากรุณาฝากของมาให้อันน่าเนาะแล้วก็ สิว่าจังไดโอเค เดี๋ยวเฮามาแกะเบิ่งกันเลยเนาะ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวมาแกะเบิ่ง ทั้งสองกล่องนี่แหละ ว่ามันมีหยังแหน่ จักหน่อยสิให้อันน่าเป็นคนอันนั้นรีวิวให้เบิ่งเนาะว่ามีหยังแหน่นี่ <laughs> ทูชา ทูชาเด้ ทูชาเด้สบายดีเหรอเบิ่ง เออสบายดี อันนี้ลงมานี่อึ๊บอัพจุ่ม น้อย แกะกองไงขอบเนาะท่านผู้ชมเนาะแกะเบิ่งของกันว่ามันมีหยังแหน่ โอเค เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน ว้าว ว้าวท่านผู้ชมเห็นยังเนี่ย ว้าว
ว้าว
ว้าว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  โอเคท่านผู้ชมแทนแทนมีขนม มีขนมนมเนยเนาะก็มีหลายๆอย่าง
ว้
ว้าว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  ยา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 เยี่ยม ว้าว มีขนม มีนม มีอันนี้ โอ้เขียบหมูสำหรับกินกับตับบักคุงตามส้ม เมื่อวานนี้ก็เห็ดเขียบหมูกินเนาะมื้อนี้กินอีก มีนม มีขนม ว้าว ขนมหลาย โอเค ในนี้มีแต่นมกับขนมเนาะแล้วก็ อันนั้นเป็นเอียงเนาะ
โอ้ดูบอกกันเลย
ปาดปากนี่เนาะโอเค
แอนนากินอะไร
อันที่สองก็มีนี่
แอนนากินอะไรเอ่ย
มีเสือขาวเนาะสำหรับอ่านุ่งไปสมบทค่ะแล้วก็พระแพร่แห
เออ
โอเค
เปีย
แล้วก็ ขนมเนาะส่วนท้ายสิเป็นขนมเด้อท่านผู้ชม จืด แล้วก็ ว้าวของชิ้นใหญ่หม้อหุงข้าวจ้า นี่หม้อหุงข้าว ว้าวเขากับฤดูหนาวเนาะ ยามหนาวหุงข้าวฮ้อนกิน แล้วก็อิหยังอันนี้ อิหยังวะ
แจวแจวดิ
เบิ่งเบิ่งน้ำพริกปลาร้าบองแม่อีพิมพ์ว้า
แจว แจว นี่เด้
ว นี่ น้ำพริกแม่อีพิมพ์ก็มา นี่ ว้าว โอเคเดี๋ยวสิลองซิมเฮนแต่อันนั้นเนาะพิมพ์รีพายนี่อันนั้น ทายกิน กับอิหยังต่างๆเบิ่งสิลองกินเบิ่งเนาะมันสิ
ตีแก่เสือนี่ที่อยากได้อยากได้
มี
เอาไม่ได้
นี่มี เนาะก็ได้มีน้ำ
แม่มีน้อยอ่ะ
เนาะ แล้วก็ นมเนาะ มีทุกรุ่นเลยนมก็ได้โอ้
น่าจะเป็น
ดีนะมันยักถือถือเปลืองอยู่บ่ได้นี่ ดัสมิวดีน่างาดำ
ของแท้ของโปรด
อันน่าสิเอาตัวไหนอันน่า
ของแท้ของโปรด
แอ นตัวนี้ก็ดัสมิว เย่ เอา ว้าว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  อันน่าว้าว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  แล้วก็ ปลาป๋องเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยว เบิ้งนี่เนาะท่านผู้ชมปลาป๋องปลาป๋องว้าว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  ว้าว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 
นุ่มในหางเลย
ปลาป๋อง ตาสามแม่ครัว เด้ นี่ท่านผู้ชม โอ้ยหอน เบิ่งแกอีกก่อนเด้อ แกปลาป๋องอีกก่อนเด้อ นี่ โอ้มีทุกแบบท่านผู้ชม นี่ นี่เนาะแล้วก็ยังอีกขนมเนาะหลายขนาดท่านผู้ชมนี่ก็ขอบใจพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อที่ว่าฝากของ มาให้จน
หลัง
หลายเทื่อแล้วเนาะ <laughs> จนนับบ่ได้จนบ่จื่อว่าอันจักเทื่อแหละ นี่เนาะท่านผู้ชมก็ขอขอบใจหลายๆสำหรับผู้ที่อ่าใจบุญเนาะฝากของมาให้เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ขอบใจแทนอาน่าแน่เนาะที่ว่า อ่า
นุ่มไป
บ่จักสิเว้า <laughs> โอเคขอให้อันบุญคำนำสู้ขอให้ถือเลขรางวัลที่หนึ่งเด้อโอเคมือนี้ก็เป็นมือวันที่หนึ่งก็ขอให้ถือควยเนาะ
นุ่มคอย พูดไปดังกี่ขางแมงบอก
โอเคท่านผู้ชมสำหรับการอ่าแกะกล่องของฝากกาซิมีเท่านี้เนาะสรุปก็คือจะมีปลาป๋องมีหมอหุงเขามีขนมมีนมแล้วก็มีมีมีอันนี้เนาะ
อืมกินจนเบิด
โอเคกาขอขอบใจ เอฟ ซีหลายๆและกาขอให้บุญขับนำสู้ขอให้
อืมอยากกินนมนี่กู อืม
สุขภาพแข็งแรงขอให้ถือเหล็กรางวัลที่หนึ่งเด้อมือแรกนี่เด้อขอขอบใจหลายๆ บ๊ายบาย บ๊ายบายเด้บ๊ายบายแน่นะ เย้